สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเทพสายฟ้าราชาสงครามและวันนี้จะเป็นตอนที่720นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เป็นเขาเองงั้นเหรอ นี่เจ้าช่วยเรียกข้าให้เป็นทางการหน่อยจะได้ไหม นี่ความสัมพันธ์ของเราใกล้ชิดกันมากการเรียกชื่อนามของเจ้าออกมาอย่างจริงใจนั้นมันก็เป็นวิธีเรียกชื่อเท่านั้นไม่ใช่เหรอข้าว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องเก็บเอามาใส่ใจหรอกใช่ไหม งั้นก็แล้วแต่เจ้าว่าแต่เจ้าแบกอะไรมาล่ะนั่น มันก็แค่ขยะนะ เจ้าไม่เลือกก้อนหินพวกนั้นอย่างนั้นเหรอ การจะเลือกหินเหล่านี้มันไม่ง่ายเลยไม่ใช่เหรอ แน่นอนอยู่แล้วมีรูปแบบพิเศษที่ถูกวางไว้บนหิน20ก้อนนี้ซึ่งมันจะทำให้ผู้คนสับสนการเลือกให้ถูกต้องไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย หากเจ้าเลือกถูกมันจะได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่หากเลือกผิดจะพลาดโอกาสที่ดีไปและเสียเวลาในการหาธงอื่นมันจึงทำให้ผู้คนลังเลที่จะเลือก นั่นสิการจะทำลายค่ายกลนี้จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 วันเจ้าอยากจะลองหรือไม่ เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกข้ารู้แล้วว่าหินก้อนไหนซ่อนธงเอาไว้ แล้วหินก้อนไหนล่ะที่แอบซ่อนธงเอาไว้นะ ในนี้มีด้วยกันทั้งหมด3ผืน หินก้อนนั้นเป็นหนึ่งในนั้น หวงเกี้ยนเจ้าไม่เห็นจำเป็นต้องรีบเร่งถึงขนาดนี้เลยไม่ใช่หรอการตัดสินใจของเจ้าอาจจะผิดพลาดก็ได้นะถ้าหากเจ้าเร่งรีบเช่นนี้ใช่แล้วละมีเพียงพวกเรา4คนเท่านั้นที่มีสิทธิ์เลือกหินทั้ง20ก้อนนี้ไม่มีใครกล้าขโมยส่วนของพวกเราไปหรอก แม้ว่าจะมีเพียงพวกเรา4คนแต่ก็ยังแข่งกับเวลาอยู่ดีไม่มีใครรู้ว่าธงแม่ทัพจะอยู่ในหินก้อนไหนบางทีอาจจะมีธงผู้บัญชาการในนี้ก็ได้ หวงเกียนผู้นี้มีความสามารถยิ่งนักหรือว่าหินที่นางเลือกทำลายค่ายกลอยู่นั่นจะมีธงซ่อนอยู่ มันเป็นธงแม่ทัพแต่ว่าผนึกบนนั้นยากที่จะทำลายได้นัก ถ้าหากทำลายก็คงต้องใช้เวลานานทางที่ดีเจ้าควรเลือกผนึกที่สามารถทำลายได้โดยง่ายอย่างหินก้อนนั้น มันจะมีธงแม่ทัพซ่อนอยู่ในหินก้อนนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วละหรือว่าเจ้าไม่เชื่อมั่นในตัวข้า ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้าอยู่แล้วแล้วเจ้าจะเลือกหินก้อนไหนล่ะ สิ่งที่ข้าต้องการมันไม่ได้อยู่ที่นี่ยื่นมือออกมาสิข้าจะสอนเจ้ากางค่ายกลทำลายล้างมันจะช่วยให้เจ้าทำลายผนึกที่อยู่บนหินนี้ได้เร็วยิ่งขึ้น เจ้าต้องทำเช่นนี้ก่อนตามด้วยแบบนี้แล้วจบด้วยแบบนี้ หน่อยเจ้าหมอนั่นกล้าดีอย่างไรมาจับมือไปลัวเฉินมันสมควรตายอย่างแท้จริงคอยดูเถอะถ้าหากข้ามีโอกาสข้าจะเป็นคนสั่งสอนบทเรียนให้แกมันเองนี่ช่างเป็นการวางค่ายกลที่สมบูรณ์แบบจริงๆหากข้าใช้เทคนิคที่เจ้าสอนการแกะทำลายผนึกบนหินนั่นคงไม่ใช่เรื่องยาก ฮ่า หากเจ้าเข้าใจแล้วก็รีบไปเถิด ขอบคุณเจ้านะ เอ๊ะ นี่นางเขินอายอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าทางด้านของไปลัวเฉินข้าจะช่วยเหลือนางได้สำเร็จแล้ว คราวนี้ก็เหลือแต่ทางฝั่งข้าแล้ว